ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงวันมาฆบูชามาหลายตอน ว่าสมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทานโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มีสาระในการปฏิบัติเฉพาะท่านผู้ชมทั้งหลาย โอวาทปาติโมกข์ ที่อาตมากล่าวถึงคืออนุปวาโทไม่โจมตี อนุปคาโตไม่บีทาปาติโมกเขจสังวโรให้รักษาศีล มัตตัญญุตาจะภัตตสมิงอย่าทำเพราะเห็นแก่กิน พระพุทธเจ้าสอนให้เป็นผู้รับ รับในสิ่งที่เขาให้ อย่าไปตะการตะกาม หมายความว่าอะไรท่าน หมายว่าเขาให้เท่าไหร่ก็ฉันเท่านั้น อย่าไปแค้นอย่าอย่าไปขออย่าไปแค้น อย่าไปกอบโกย ไอ้การเห็นแก่กินเนี่ยมันไม่ใช่ชามข้าวอยู่ข้างหน้านะท่านนะมันหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง ที่มันเกินความสามารถของเรา พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการที่ขอกับใครเนี่ยไม่ควร ถ้าไม่ใช่ญาติ ถึงเป็นญาติเขาไม่ได้ปาวารณาไม่ควร เพราะจะทำให้เรากลายเป็นคนขี้โกง ที่เขาเรียกที่เขามีอะไรว่าภิกษุอีกา อีกามันอะไรมันเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะท่าน คนเราก็เหมือนกันเอาโอวาทปาติโมกข์มาใส่ตัวเรา อย่าทำเพราะแค่กิน ไอ้สิ่งที่ได้มาเป็นทรัพย์สินนั่นน่ะก็สะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้ นี่มันเห็นแก่กินจนกระทั่งโกงกินนี่ท่าน จนกระทั่งผลประโยชน์จากคนอื่นเนี่ยนะ ซึ่งเป็นภาษีของประเทศชาติ เป็นผลประโยชน์ของบริษัทประเทศชาติเนี่ย มันถูกดึงดึงมารวมมันจะมีการโกงกันเพื่อการกิน กินเหลากินหรูกินเหลือ อย่างนี้ท่านมันเป็นอันตราย เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าทำเพราะแค่กิน ถ้าแค่กินเราจะกลายเป็นคนขี้โกงทันทีและกินเผื่อคนอื่นกินคนอื่นกินคนอื่นกินมันจะสร้างบาปประกรรมให้แก่ตัวเองอย่างมหาศาลเพราะเป็นโทษต่อคนอื่น